นี่คือคำเตือนถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบได้นะ เด็กๆ น้องๆ หนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่แล้ว ก็ไปชมกันเลย
เห็นท่อปะเนี่ยคนอยู่บนท่อเห็นปะเนี่ย
เห็นเห็น
อ๋อนึกว่าไม่เห็นท่อ
ครับป้า
ไม่เห็นพี่เลี้ยว
ไม่ได้
ไอดีมาคนคนคนละสอง
แต่กระเป๋าเองเด้อ
ซวยผมโดนนายกดึง
ทำไม
ร้อนชิบหายพี่
ผมแคสแล้วลงเลข
ประเทศเดียวกับผมปะเนี่ย
ไหนไหนคือวาฮาร่าวะวาฮาร่าไม่
ซ้ายพี่
สีม่วงเปลี่ยนสีแล้ว
เล่นเล่นเล่นเสร็จก่อนไอ้ดอกเดี๋ยวเพิ่งรีบรวมกันหน่อยนะรีบรวมกันหน่อยจะมีเรื่องคุยหน่อย
เนี่ยเดี๋ยวพอมึงเหลี่ยมเยอะเดี๋ยวมันก็ไปเจ๊งกว่ามึงเล่นเล่นก่อนก่อนก่อนเปิด
คุยแล้วนี่
คุยแล้วไม่ใช่
คือคุยแล้วลุกนั่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
หาหาเรือนะ
แล้วมีลุกนั่งไหม
แล้วลุกนั่งแล้วจะวาฮาร่า
ไม่
ดันสูงนะดันสูง
เหมือนเดิมนะเน้นคอไฟนะมึงไม่ต้องไปทำอะไรเชิงบัฟนะ
เล่นท่อ
คุบกันนะแม่คุบกัน
เล่นเลยเล่นเลยเล่นไปเลยเล่นไปเลยเล่นไปเลย
เล่นไปเลยไปเลยไปเลย
ไป
จับมาให้จับมาให้จับมาให้จับมา
มาชุบด้วยตรง
ไปไปเอาตายเยอะตายเยอะชุบด้วยชุบด้วย
เยอะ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 
จับมาให้ผมจับมาอยู่จับมาอยู่
ตายเยอะแล้วเขาตายอีกตายอีกตายอีก
จับให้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 
ตายตาย
เล่นกับผมคนนึงเล่น
ชุบเพื่อนหน่อยไปชุบเพื่อนหน่อยไปชุบเพื่อนหน่อยกลับไปชุบเพื่อนหน่อยด้านหลังกลับ
มาได้มาชุบหน่อย
ค่อยเบิร์ดค่อยเบิร์ด
ชุบหน่อยแล้วไปชุบหน่อย
เปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีด
ชุบมันท่อหน่อย
รถจับตัวนอกได้ปะ
มาเปลี่ยนมีดมาเปลี่ยนมีด
ดูตัวชุบข้างบนหน่อย
จับนี้กัน
จัดจัดจัดหน่อยเจ็บเจ็บเจ็บ
ใจเย็นดีใจเย็นจะลุม
ใจเย็นไม่ต้องลุมเยอะ
ช่วยเบอร์หน่อย
หมดแล้วจะหมดแล้วไม่ต้องลุมเยอะ
เพื่อนทุบเพื่อนฮะกระจายชูกระจาย
เลยโฟกัสเลยไม่ต้องหนัวเรา
กันดีๆเบิร์กันดีๆเบิร์กันดีๆเบิร์กันดีๆเอา
เพื่อน
ดูเพื่อนหน่อย
ใจเย็นใจเย็นเอาเพื่อนเราเพื่อนเรา
ไม่มีไม่มีไม่มีไปเลย
มึงเล่นโซนก่อนได้ปะโซนก่อนได้ปะ
นะท่อบ้านเขานะ
เฮ้ยไม่ไม่ชุบขวาชุบขวาชุบบ้านเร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 า
เอาขวาวนขวาไปวนขวาไปวนขวาไปมึงวนขวาไป
ล้มนะล้มนะ
ต่อยอยู่ต่อยอยู่ต่อยอยู่ต่อยไม้ต่อยไม้อยู่ต่อยไม้อยู่
ช่วยพี่เลี้ยวหน่อยช่วยพี่เลี้ยวหน่อยช่วยพี่เลี้ยวหน่อยช่วยพี่เลี้ยว
ไม่เจ็บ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 อันนี้
ผมคนนึงได้ปะ
ชุบเอาเพื่อนชุบ
ตาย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 ไหมตายไหมตายเยอะตายเยอะตายเยอะ
เพื่อน เพื่อนหน่อย
ช่วยหน่อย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 
เดี๋ยวเพื่อนหน่อยสวย
ช่วยหน่อยเกสวยช่วยหน่อย
หน่อยปิดชุบหน่อยปิดชุบหน่อยปิดชุบหน่อยบอกเพื่อนชุบเพื่อนตรงกลางดิ
สวยเพื่อนนี่สวยเพื่อนนี่
เพื่อนเพื่อน
เพื่อนมาตายกลางไฟ
เพื่อนมาชูเพื่อนมาชูเกียวสวยมาชูบ้านพ่อมาชูบ้านเราเกียวสวยมาชูมาชูเกียวสวยเล่นบ้านเราเกียวสวยเล่นบ้านเรา
กลับมาเล่นบ้านเราเอาลายชุบเพื่อนเลยกลับมาเล่นบ้านเรา
ชุบอีกชุบอีกชุบอีก
กลับมาเล่นบ้านเรากลับมาเล่นบ้านเรากลับมารวมกลับมารวมกลับมารวมได้พี่สวยกลับมารวมได้ตัดให้เพื่อนหน่อยพี่ตัดให้เพื่อนหน่อยตัดให้เพื่อนหน่อย
เพื่อนมาชุบดิเพื่อนมาชุบดิ
มามีดลุมมีดมีดมาลุมดิมีดมาลุมดิ
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
เองเดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเอง
เขาเกิด
เล่น เปิดกระซิบด้วยมีดเลยเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
ลุมไม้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 
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
เคสเล่นมีดเล่นมีด
เกสเล่นมีดเลย
ตาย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 
นี่นี่
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดกูบูแดง
ไอ้ผมดูกันหน่อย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 กันผมได้กันผมได้ผมจุบอยู่ผมจุบอยู่กันได้กันได้กันได้
ชุบอีกชุบอีกเพื่อนตายสองคนตรงนี้
พี่ก้าวหน้ารถ
กัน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 โอ้โห
กับเพื่อนโฟกัสตรงกลางเล่นตรงกลางสวยช่วยกันเล่นตรงกลางช่วยกันเล่น
กลับมาด้วยกันกลับมาด้วยกัน
กลับไปรวม
แล้ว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 
เฮียดูเพื่อนหน่อยดูเฮียดูเพื่อนหน่อยเราคืนแล้วเราคืนแล้วคืนแล้วเปลี่ยนมีดดิเคเปลี่ยนมีดดิ
เปลี่ยนเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
เปลี่ยนมีดจับไม้ดิเปลี่ยนมีดจับไม้
กูโดนไม้ใครวะน่ะกูโดนไม้ใครอีกวะ
ตายตาย
จับมีดได้จับมีดได้
อย่าไปเลยอย่าไปเลย
กูเล่นกับกูคนนึง
ตาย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 
เขาเล่นเขาเล่นพอพอพอ
สวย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 
อยู่ข้างล่างข้างนอกอ่ะ
ระหว่างเพื่อนนัวกันตรงนี้
ไอ้ไซโตะเขาสู้ชีวิตอ่ะไอ้ไซโตะเขาสู้ชีวิตอ่ะ
ตายก็เพ
สุดยอดสุดยอดเนาะ
ไม่มันมีเสียงคนคล้ายลุงเดี๋ยววะ
ไอเก็บเสร็จขอบคุณเขาขอโทษเขาแล้วก็เช็คชื่อนะอย่าเพิ่งออกนะคนมาใหม่เช็คชื่อทุกครั้งนะ
จับหนักอีกแล้ว
หัวชมพูอ่ะจะไม่ใช่ไซโตะอ่ะแล้วก็ไม่ใช่คนนี้ด้วย
กราฟิกปะกราฟิกกราฟิกเนี่ยนอนตายอยู่ตรงตีนพี่
ดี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 ชอบ
โฟอ่ะ
คล้ายๆอยู่
หมูชมพูมี
เอ๊ะนี่ใครเนี่ย
โอ้โหองศาพี่
องศาปะ
อ๋อ
ผมโดนไม้ปริศนาเมื่อกี้
เอองงเหมือนกัน
ปี
ครับพี่
ลืมบอกพี่นะ
อะไรนะ
ลืมบอกพี่ๆด้วย
โอเคครับ
ปีไม่เคยเมื่อวานชวนกูเล่นเกม
อะไรรูปีอะไรรูปี
รอเขาลุกก่อนนะพี่ครับ
เออรอเขารู้ก่อนเขาขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอโทษด้วยนะครับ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 
มาเล่าโทษนะครับ
เอาไหมครับ
อะไรอุ้ยรุ่นใหญ่
เดี๋ยวผมต่อยอย่างมัน
เออองศาองศามาอยู่บ้านกูตอนไหนน่ะ
พี่บ้านผมอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ยบ้านกูเยอะจังอ่ะ
ที่บ้านครับ
เอ้ยจำจำบ้านตัวเองด้วยนะเว้ยอะไรใครไม่มีบ้าน
ไปทำไปทำทำ
อ๋อเมื่อวานทำไม่ได้
พี่เลยแต่งตัวเหมือนโอซีเลยเนี่ย
เอ้ยพี่ล้นไอ้ทับมันไม่มันไม่มาเมื่อวาน
บ้านไหนบ้านไหนคนไม่เต็ม
บ้านไหนคนไม่เต็มอ่ะเพราะเมื่อวานบ้านเต็มหมดแล้ว
ได้แล้วพี่
หลังจากนี้อยู่บ้านนั้น
ไม่
ได้หลังนั้นแหละได้หลังนั้นแหละ
อยู่บ้านพี่ใช่ไหมเนี่ย
ได้หลังนั้นแหละ
หลังไหนอ่ะแป๊บนึงนะอย่าอย่าเพิ่งนะขอเปิดชีทแป๊บ
เสร็จแล้วอย่าเพิ่งออกนะพี่หม่องมีอะไรคุยแล้วกูมีอะไรคุยมัน
รวมแลนเหรอพี่
มันอยู่ไกลกันเปล่า
ไกลไหมคืออยู่ไกลไหมคืออยู่ไกล
ไกลน่าจะไกลแหละแป๊บนึงนะ
เออมันอยู่ไกล
อ่าเราคุยนี่ก็ได้
เปลี่ยนเปลี่ยนจากหน้าเปลี่ยนจากตูดเป็นเป็นหน้าเลยพี่
กราฟิกอยู่บ้านใครนะไซโตะเหรอ
ใช่
บ้านพี่ไซโตะครับ
เห็นคนอย่างนี้มีกำลังใจซ้อมหน่อย เกือบครบ
เอ้ย
มาอันนี้ครบ
กูพี่หม่องไม่อยู่นะ
บ้านทราฟิกขาดใครอ่ะ
อ๋อออสตาอีก
ที่เก้าสิบครับ
สิบลาบ้านเลี้ยวครบบ้านนูนครบบ้านก้าวหน้าขาดใครอ่ะบูปะ
พี่หมีอ่ะพี่หมีไปต่อยคนงาน
คุยเลยคุยเลย
พี่น้องหัวเขียว
ก็เดี๋ยวคุยเรื่องเมื่อกี้ก่อนเรื่องเมื่อกี้เรื่องไฟอ่ะโอเคแล้วแต่เหมือนเดิมใครที่พยายามเล่นคนเดียวอยู่หรือว่าเล่นแยกเพื่อนอ่ะดูกลุ่มใหญ่ไว้แล้วก็เล่นกับเพื่อนหน่อยโอเคปะเมื่อกี้ปิดดีละเห็นละบางบางอย่างมันอาจจะปิดยากไม่เป็นไรแต่เล่นโดยรวมสวยละดีมากดีมาก
เผื่อคนใหม่ตอนนี้ยังไม่รู้นะคือคนที่เป็น leader แบบชื่อ lead ชื่อที่เป็น leader เลยคือพี่หม่องนะเนี่ยหัวม่วงๆติดโบเนี่ยจำไว้ด้วย
ก็เรื่องต่อไปนะครับผมวันนี้ได้ยินเรื่องไม่ค่อยดีมานิดนึงก็บางคนเราไปแหลมหรือว่าพูดเรื่องไม่ดีแล้วก็อีกอย่างให้เกียรติกันเองด้วยมึงอยู่ด้วยกันน่ะกูบอกแล้วว่าเป็นผู้ชายเราเป็นผู้ชายกันหมดบางคนแม่งอารมณ์อารมณ์ขึ้นอารมณ์ร้อนอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ไม่รู้ตรงนั้นไงเราพยายามคุยกันดีๆอ่ะให้เกียรติกันหน่อยตอนไหนเล่นได้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเขาไม่โอเคก็เริ่มแบบเวลาเล่นอ่ะรู้สึกว่าเขาไม่โอเคแล้วอ่ะก็ขอโทษซะมันก็มุฟออกมาจากตรงนั้นทุกคนอ่ะมาเล่นได้หมดแหละแต่บางคนมันมันมี limit ตัวเองไงบางบางครั้งบางจุดโอเคป่ะทุกคนได้ยินป่ะแล้วก็เรื่องอีกเรื่องนึงคือขอร้องอย่าแหลมตอนเนี้ยตรงนี้พร้อมแล้วก็ใครที่มาใหม่ผมรบกวนด้วยว่าคือเรามาอยู่ด้วยกันอ่ะพยายามจูนเข้ากันเข้ากันด้วย แล้วก็ไม่รู้ว่าคุณมันอยู่อยู่ตั้งแต่ตรงไหนตรงไหนมาก่อนอ่ะแต่ตรงเนี้ยคือมันมัน KyoSuay ไงเราเราพยายาม พยายามจูนกันหน่อยแบบเออนั่นแหละให้เกียรติกันด้วยนะครับผมผมช่วงนี้แบบเรื่องไม่ค่อย
โอ้มีซ้อมเอาสไตล์อีกเฮ้ยคนอุตส่าห์
มากูเสริมให้คือ
หายจนได้
ไอ้พวกไอ้พวกที่ชอบแหลมๆนะที่มาใหม่ที่ไม่ได้ฟังกูปฐมนิเทศนะคือกูบอกเลยจุดยืนเราอ่ะจุดยืนเราอ่ะไม่ได้มึงอย่าทำตัวแหลมมึงอย่าทำตัวแหลมแต่ถ้าเกิดเขามาแหลมกับเราหรืออะไรแล้วมันต้องเล่นอ่ะเราก็เล่นแล้วก็บูทเรื่องบูทไมค์เรื่องอะไรต่อให้เขาบูทไมค์มามึงไม่ต้องไปบูทไมค์ส่วนนะเข้าใจไหมถ้ามึงจะเสียงดังมึงก็เสียงดังในแง่ปกติแล้วก็ในแง่ของเรื่องผู้หญิงมึงอย่าไปละลาบละล้วงอย่าไปอะไรถ้าไม่ได้สนิทมากขนาดนั้นอย่าไปสองแง่สองง่ามเรื่องที่สามอย่าทำตัวเลื้อนเลื้อนในที่นี้กับเราเองมันอาจจะดูไม่เลื้อนอย่างเช่นเรื่องแบบขับรถชนกันเล่นแบบเรี่ยราดเละเทะอะไรพวกนี้กับเราเองมันยังแบบสนุกสนุกแต่ว่าบางทีมันมีแบบนายกบินบนหัวบางทีมันมีคนอื่นดูอยู่อย่างเงี้ยเออมันจะกลายเป็นเลื้อนไปจากที่เรามองว่ามันไม่เลื้อนอ่ะแล้วก็เวลาเวลามึงทำความรู้จักเพื่อนมึงจริงๆมึงถามอายุถามอะไร
เมื่อวาน
ดูด้วย
ต้องดูหลายๆวัน
น้องอะไรแล้วก็เล่นอะไรที่พอประมาณมันเล่นกันได้
เมื่อวาน
แต่ว่าอะไรที่มัน
มันรอเพราะว่าไปรอสลับสล็อตไปทำธุระที่สภาไง
ถ้าถ้า
เอาคนใหม่เข้าเอาคนเก่าออกมันก็เลยอาจจะนานแค่เมื่อวานต้องรอดูแล้วหลายวันก่อนนี่มันเพิ่งอาทิตย์เดียว
ประมาณนั้นแล้วก็วันนี้กูกับพี่หมอไม่อยู่นะ
มันเพิ่งอาทิตย์แรก
ซ้อมด้วยกูต้องไปซ้อมออสตา
มีใครเซ็ตของไหม
มันเพิ่งอาทิตย์แรกอาทิตย์แรกที่ลงที่ลงดัน
มีเรื่องพูดด้วย
เอ้ยตอนนี้มันเราอยู่กันเยอะไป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 นั่นก่อนได้ไหมไปลงดันก่อนได้ไหมคือเดี๋ยวอาจจะไม่ลงอีกไง
เออไปรวมกันลงดันได้ไหมเอาอะไรบ้าง
ได้พี่ได้ได้ได้
ผมผมเบิกหลังลงดันได้ไหม
สามเพนสิบสอง
ไอ้ลูปี
ไม่ไม่เป็นไม่เป็นพี่ครับเป็นรุ่นน้องเหมือนเดิม
ครับพี่
โชคดีน้อง
เออค่อยค่อยเบิกของหลังลงดันไหม
ก็คือผม
ดีน้อง
ลงดันก่อนไหมค่อยเบิกของ
พักเล่นแก๊งก่อนประมาณเดือนสองเดือนพี่ไปทำงานข้างนอก
ฟังลูปีนะ
สิบเก้า
แล้วอ่าคือมึงจะกลับมาถูกไหม
ใช่ใช่กลับมาแน่พี่แต่ว่า
ไอดีหนึ่ง
แต่ว่าแบบอาจช่วงเวลานี้ผมแบบอาจจะมากกว่าอาจจะเดือนสองเดือนหรือมากกว่านั้นแต่ว่าผมไม่ไปแก๊งไหนแล้วผมอยู่แก๊งนี้แหละแต่ผมพักเฉย
อันนี้คือเสียงร้องไห้เหรอ
เอ้ยเจ็ด
เปล่าพี่ก็เสียใจนิดนึงอ่ะ
เปล่า
ไม่แกล้งน้อง
รูปีมันไม่ได้มีปัญหาใครใช่ไหม
ไม่มีพี่ไม่มีอันนี้สาระทำงาน
เลย ทำงานบัญชี
ไม่ได้พักเพราะแบบไม่ได้มี
ฝึกงานไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่
ฝึกงานมันต้องมันบังคับอยู่แล้ว
กินกุ้งจนอิ่มแล้วมึงก็ไปพักงี้หรอ
จำไม่ได้ลืมพูดอะไรแบบว่า
ใช่พี่
กูไม่รู้กูให้ไปมั่ว
แค่หอยแย่งหอยกูแดก
อย่างเงี้ย
คือมันจะมาประมาณไอ้ดอกตอนทุ่มกับสองทุ่มครึ่งอะไรอย่างงี้ไม่ได้บ่อยไงก็เลยแบบ
วันเราตบหัวแน่
ก็แบบเออพักให้คนอื่นเขามามาเล่นแทนดีกว่า
ไม่หรอกคือเข้าใจแหละเข้าใจแหละแต่คือมึงกลับมาถูกไหม
กลับมาพี่ผมไม่ไปแก๊งไหน
มึงไม่ต้องมึงไม่ต้องรับปากหรอกกูไม่อยากกูขี้เกียจฟังคำรับปากเอาเป็นว่านั่นแหละมึงก็มึงก็พี่น้องอ่ะมันก็พี่น้องอ่ะเออแค่นั้นเลย
ปีออก
ผมไม่ไปไหนแล้ว
แปดครับพี่เกาะสิบ เอ ดี สาม
เอาง่าย
มันแปลกๆปะล่ะ
ถ่ายรูปมึงเนี่ย
กระเป๋า
ความร้อนอ่ะ
ได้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 เนี่ยอ่ะ
บอกแล้วมันแปลกๆปะล่ะที่แบบว่าคนน้องๆแบบออก
ห้าสองพี่
เอาอะไรบ้างนะ
ต่อกัน
เอาเพนแปดเกาะสิบแล้วก็ เอ ดี สามครับ
สรุปลงดันไหม
เปล่าอะไรนะ
ลง
แปดห้าสองพี่
พี่เดี๋ยวเดี๋ยว
สองทุ่มแล้วกัน
เพลงเท่าไหร่
ลงย้อนหลังไอ้สอง
ทำไมสองทุ่มอ่ะไม่ไม่ไปเลยอ่ะ
ใช่พี่
ไปเลยดีกว่าพี่มอง
ไปเลยก็ได้ไป
ตรงนี้ใครไม่เบิกไปเลย
ดันเลยหน้าดันเลยไปรวมหน้าดัน
เจอกันหน้าโรงพยาบาลนะ
เดี๋ยวผมไปลงย้อนหลังนะพี่ผมไปกิน
ใครใครอยู่ในเมืองมั่งอุ้มผมไปด้วย
ใครอยู่นอกเมืองอ่ะ
รอแหละพี่บอกไอ้ดีพี่
อะไรนะพี่
ค่อยเบิกหลัง
เดี๋ยวผมไปลงย้อนหลังให้นะพี่ผมไปกินข้าวกับพ่อ
เกาะสิบสี่
ได้ได้ได้
กลับแลน
บอกเขาไว้
หนึ่งสามหกหนึ่งสามหก
ใครจะกลับแลนไปผมเปล่า
วิเซต้าร้องไห้ไหมพี่ไม่ต้องร้อง
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดสมัครสมาชิก เพื่อเข้ามาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ